อ้ายนี่บ่อยากเว้า อยากเต้า อยากเต้า อยากเต้า
เจ้าแม่นก็มองไม่อยากสำรอง เพราะนางร้องเพลงหัวใจช้ำ
หัวใจช้ำ เออ
มาอีกแล้ว ไอ้เก็บแก๊บนี่มาแล้ว
หัวใจ
ไอ้เนี่ยมาอีกแล้ว
ยังจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โอ้ย หวนคนให้อันนี้ล็อก
บ้านท้องนับวันจะใหญ่ ไปเห็นแล้วเขาก็แห่ง
สั่ง นอนนั่งก็มองหัวเจ้าว่าไป ไปแต่ละสาระเป็นคนสาวจะเลย บ่อยากเว้า
เออ
อยากเว้า อยากเต้า อยากเต้า
เฮ้ย
มันมอง
เดี๋ยวนี้นะ
สำรองว่าน้อง ว่าน้องร้องเพลงหัวใจช้ำ น้องร้องเพลงหัวใจช้ำ หัวใจช้ำ อันนี้ล็อกกระเดิด
ว่าคนกลัวอยู่อย่างผู้แพ้ สุดแท้แต่วาสนา วันใด
หัวใจหม่นหมอง
นวลน้องเจ้ากินน้ำตา เองเฝ้าภาวนา
รัก
พี่เอง
จากเพลงคนรวยยังมาช่วย มาเป็นคนช่วยไอ้ที่ใจ
แล้วมันจะจบกันไหมเนี่ย มันถึงไหนกันแล้ว ครึ่งทางก็ยัง โอ้โห เหมือนกันนะเนี่ย ร้องเพลงอะ
น้องร้องเพลง
มันแก่แล้วนะเนี่ย
หมู่บ้านเราลัดคิ้วเลี้ยวกันไป ผมก็ตามบ่ทัน
บ่ เฮาก็
มันลอง
นี่ละ คือว่านี่ละ มันค่อยม่วน มันค่อยม่วนกันเนาะ แบบนี้
เอาแม่ เอาแม่
ห้างที่เอากระตุก เอากระติกมาตีมันบ่ บัดนี้กีตาร์ บัดนี้เฮาก็ร้องถูกร้องผิดไปเนี่ย ห้างเที่ยนี่ เพลงหนึ่งนี่ร้องสามเที่ย สี่เที่ยก็มี
บวกกันเท่านั้น
เออ มันค่อยม่วน บ่มันสิไปว่าสิแบบใดแบบใดแม่นบ่
ตะกี้เฮาเล่นกีตาร์
เฮาต้องเป็นแบบนี้
อันนี้เด้ ทำไมเฮาเล่น
นี่ดิ
ดีตัว กูร้องไปไหนมึงก็ดีดกีตาร์ไปได้แล้ว
บ่ต้องมี
มันเล่นไปเล่นได้เนาะ
เออ
ดนตรีมันได้เด้
กูสิไป
เอาอีก เอาอีก
ได้บ่น้อ ได้บ่น้อ
เปิ้นไม่ก็บ่มีคู่
เอาไป เอาไป ลองบ่เป็นวะ
ลองไปเนาะ
เนี่ย
ไปรุ่นเนาะ ลองมือ
พอใจหรือยังตาโจ้
ยัง
หรือฝันอยากเฮ็ดบั้งสูบ
เฮ้ย ตำรวจมา
แค่นี้นะ
ตำรวจมา
เสียตกตัวตัวเนาะ เมา
ไปเห็นเขากะแฮงคิดสร้าง นอนนั่งคิดเจ้าของใจ จ้างว่าไปกันหลายอาสา
มันต้องมี
มัน
ต้องมี
เอาลำเต้ย
สมุดเพลง
วัด
สมุดเพลงมีบ่
ลองมาโหลด
เอา
ลองบ่ได้เนาะ
เอาอันนี้ก่อน
แต่ผู้ใด
ดึงเข้าไปลึกๆ
มันอยู่ไกลบ้านอย่างนี้ มัน
ดึงเข้าไปลึก
มันบ่มีสมุดเพลงพอนี่
เอาจากสามครึ่ง
กูร้องนำนี่หลอมร้องบ่ได้
ดึงเข้าไปลึกๆ
มีแต่หมดเพลงเล่นบ่ได้
เขาก็ว่าเบิ่งคือกัน
เดี๋ยวสิร้อง เดี๋ยวสิร้องให้ก่อน แต่ว่าบักหลาดึงเข้าไปลึกๆก่อน เออ มันก็สิ
เอาอันนั้นแหม
มันจังสิได้ฟีลเด้
ลำแพนแหม
จังสิได้ฟีลเด้
เออ
ลำแพนคนไกลบ้านก็ได้
กันนี่นะ ถ้าว่าเฮาเล่น
ลำแพนลำเพิ่นก็ได้
ตั้งใจ
อยากขอลำเพิ่นนะ
เอาลำแพน
เพลงมันหั่น
แม่นบ่
ลำแพนม่วนกว่า ดนตรีมัน
ลำแพนเด้อ
ได้กว่า
เอาเพลงหยังคนไกลบ้านเด้อ
เออ
ออกจากบ้านเราอีกแล้ว
ฝากเสียงใจแล้วลม
ว้าว
เอิ้น
เอาเพลงนี้ก่อน เออ เอา ยาว เอาเพลงนี้ให้หัวหน้าก่อน
นางได้ยินเสียงไอ้ห้องคุณ
โอ้ มัดก้าไว้แล้ว เถียงนาน้อยคอยพักเซา
ว่าสิเซากินเหล้า
ให้เขาหีบก่อน โอ้ย นี่นะ ให้เขาหีบก่อน
เกินหน้าเกิน
ยังหีบ ยังหีบ เขายังหีบบ่ได้แล้วอยู่
โป้งมัด โป้งฟันเขาไว้แล้ว
ตอนนี้ก็โอเค
เอาสาธิต สาธิต
เอาเพียวๆดู
สาธิตตายต่ำไหม ก้องจังก้องจัง ก้องจังก้องจังก้องจัง ก้องจังก้องจัง ก้องจังก้องจังก้องจัง อิหยังล่ะ
เมื่อรักที่ถูกลอยแพ อันนี้ก็ไปได้ดิ แม่นบ่
ได้
แทบหล่น นี่แหละคนหลอกคน ทิ้งรักพี่หล่น
เนี่ย รอเรือ
เลยน้อง รู้แล้ว วันนี้น้องปล่อยรักพี่ลอยแพ เลยหันหลังไม่แล เมื่อได้ยิน
เห็นปั้นวิวเห็นปะ แต่ว่าปั้นวิว
รัก
ลงไปหาบักตองนะ ลงไปหา
วงน้ำตาแทบร่วงแทบหล่น นี่แหละคนหลอกคน ทิ้งรักพี่หล่น เลยน้อง ก่อนบอกใจเดียว น้องกลับไม่เลี้ยวมามอง ไปหลงเก่งสีตรอง จนลืมห้วยหนองลืมนา เสี่ยงดวงไปถึงเสา ยกมือสาธุหมดเนื้ หมด
เกือบ
จะบินไปตาย เกือบจะไม่ได้กลับมา ก็โดนหลอกเอาไปลอยแพ อนาถใจแท้ชะตา พอกลับคืนบ้านนา ความรักยังมาหลุดลอย สิ้นรักเมื่อถูกหักหลัง พี่เองต้องนั่งขมขื่น เรื่องจะกลับดีคืนให้หวานสดชื่น มีน้อย รู้แล้วใจคนที่น้องไม่สนใจคอย เป็นเพราะหนุ่มนายร้อยมาจอดเก็งคอยทุกคืน
ตีตะลีตีติด
มือกีตาร์นี่สุดยอดเลย
เสียงดวงไปถึงซาอุ
ยกมือสาธุหมดหน้าหมดแรง เกือบจะบินไปตาย เกือบจะไม่ได้กลับมา โดนหลอกเอาไปลอยแพ อนาถใจแท้ชะตา พอกลับคืนบ้านนา ความรักยังมาหลุดลอย สิ้นรักที่ถูกหักหลัง พี่เองต้องนั่งขมขื่น เรื่องจะกลับดีคืน ให้หวานสดชื่น มีน้อย รู้แล้วใจคนที่น้องไม่สนใจคอย เป็นเพราะหนุ่มนายร้อยมาจอดเก็งคอย
เสียง
อันนี้เสียงสูงไม่ได้ครับ คือว่ามันดึกแล้ว
ลงไปหาบักตอง
เสียงสูง